ความขึ้นแกงเฮ็ดระโงกแค่นะ เอามันขึ้นขึ้นอยู่ว่ะ เออไม่งั้นขายมือเฮ็ดเมื่อแล้วว่ะ บ่ท่านมือผู้ไปเก็บบ่ท่านเอา เขาบ่ท่านมาทงบ่เขาบ่ท่านมาทงบ่ ข่าวน้ำมากน้ำบกเลยดิ น้ำบกก็เก่าแล้วดิ เออพ่อถึงไปทาเอา เออขาฟังมาหมดอืม ได้อีหยังก่อน ได้จอดฟ้อน ว่าลูกร้านเคยกินว่าละจอดฟ้อน
บ่เคยอยู่
กินอยู่ค่ะปู่
กินเป็นบางคนนะคะจอดฟ้อนมันไม่มีอันอื่น
ตัวจั่งใดจำบ่ได้
จืนฟูน
บ่ จนจอนฟ้อน
มีจอดฟ้อน แล้วก็มีอย่างอื่น เออไก่แมงแมงแมงไก่ลูกหลานมันจังกินได้
ไก่
เออไก่กินทั่วไปอยู่แล้วเอาไก่เด้อเด้อก่อนฟ้อนว่าเอาละอืม มันเลือกผู้กินไหม เอาไก่ไปเอาไก่ไปเอาไก่ไปอืม อ่ะเนี่ยค่ายพ่ออยู่อืม ไก่ เออเออพ่อถึงเมาเอาเก้าตัว เอาไก่เก้าตัวแล้วลูกเด้อ
ไก่เก้าตัว
เออไก่เก้าตัวราคาเท่าไหร่ลูก พอถือไปเอามือแรกนั่นแหละ ไก่เก้าตัวตัวละเจ็ดสิบบาท เออเอาเอาเอาเจ็ดสิบกับเจ็ดสิบเจ็ดสิบกับเจ็ดสิบบ่ต่อดอก ไก่เก้าตัวตัวละเจ็ดสิบเนาะอืม เออมือแรกข้าวแรกนั่นแหละเออเที่ยวทุกท่านเด็กไป พอสิครับเออมือแรกอืมมันมีปัญหาเนาะเนาะ เอาไปเด้ออึ้งนั่งเขียวเด้อเดี๋ยวพอไปเอาโอเคอืมบายบายเอาเร็วเร็ว เอาคุยกันเร็วเร็ววันเพราะอึ้งนั่งเขียวจำได้เนาะเพราะว่าใต้โต๊ะมันถึงไงอืมเนาะลูกเนาะอืมอึ้งนั่งกระจำเอาง่ายเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ขั้นมีใต้โต๊ะนี่ เห็นพิษก็เป็นถือตัวได้ มันแปลกอยู่ได้โลกมนุษย์อยู่เนาะ อืมเนาะ ขั้นมีไก่ตัวแล้วมันถือตัวนี้เนาะมันถือมันถือตัวอืม เห็นผิดเป็นถูกเนาะ เออ บาทนี่นะคือไปเอาไก่เก้าตัว เออเขาว่าตัวละกี่คิ้วเที่ยวรถพอไปอื่นเด้อยืมเด้อ
ครับปู่
เมื่อนึงว่ายืมรถยืมหรอกอืมพอถือเอารถขั้นแดงพอไปพอถือชี้รถยืมขับเอง
ครับ
นักเลงพอ มันมีปัญหาอืม พอถึงไปเองเนาะ
ครับ
วันนี้สำหรับวันนี้นะลูกนะสำหรับมือหนึ่งอ่ะถูกร้านถึงไปทำบุญมันวะ
จ้า
ครับ
ไปทำบุญว่ะ
ปู่ แตงโมอยู่เลย
อืม ของแตงโมว่ะอืม
ค่ะปู่คารวะปู่จ้า
เอออีนางแตงโมขอคารวะขอฉาดสงทางบุญไปเรื่อยๆนะพ่อนะอาหารอีนางแตงโมมือขบมือราบมือขบมือหวานสิกินน้ำขาวก็หลักไก่หมดแล้ว
จ้าปู่ กินอยู่ปู่
เอาจะคือขากินได้วะอืม
จ้า
ถ้ากินข้าวแรงคุณนะ
จ้า
ต้มตอนเที่ยงบ่ท่าน
ค่ะปู่
ต้องกินข้าวแรกค่ำค่ำมือมือคุณนะเนาะ
จ้า
เออพ่อเสียวรถไปเกลือเอาทากินก็บานนั่นแหละ ทากินก็บานเด้ออืมเดี๋ยว
จ้าปู่
ได้กินคู่หนังคู่ตาคู่ดอกเนาะเออโอเคได้แล้วได้แล้วอืม คือได้รู้หรอมือนี้อื้อนั่งหลับไปคุดถูกได้อืมไปคุดถูกเอาก็ได้ เออปูโถมงาช้อนพลอดูนะ ไปสู่เลยนะลูกนะ ถามว่าไปทุกทุกไทยพออืมทุกทุกตรงแต่เคลื่อนก็ได้เนาะไม่เป็นไร อยู่ไหนรู้หมดนั่นแหละอืมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มือกึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์มือกึ่งแล้วลูกเด้อ
จ้าปู่
เออก็ใช้แล้วแต่ใจใช้ศรัทธาของเฮาบารมีมันถึงเกิดทุกสิ่งทุกอย่างขั้นเฮาศรัทธาแท้ศรัทธากึ่งมันก็เกิดนะลูกนะอยู่ที่คนจะปฏิบัติได้หรือไม่ได้แค่นั้นเพราะว่าการปฏิบัติก็คือจิตก็คือใจ ในเมื่อจิตใจเราไม่น้อมนำจิตใจเฮาบ่เชียงตรงจิตใจเฮาบ่น้อมโตเพิ่น ซึ่งชักคิดนั่นก็ไม่สามารถจะปรากฏให้ลูกหลานเห็น แต่สำหรับคนที่ หักมันถือมันเชื่อมันอืมเชื่อว่า มันต้องเกิดขึ้นเชื่อว่า มันต้องมีแน่อืมซึ่งชักคิดมีแท้แน่นอนอืม ผู้รังคนอืมเฮ็ดด้วยจิตเฮ็ดด้วยใจ ผู้รังคน ก็ขอแต่กูได้อย่างเดียวอืมได้อย่างเดียวถ้ากูไม่ได้กูไม่ศรัทธาอืมกูกูเชื่อมศรัทธา คือคือจะไปหาเชียร์ก็คือว่าค่ะอืมมันบ่มีเก่งดอกมันบ่แมงดอกเบาก็หันมันบ่แมงปูดอกว่าค่ะว่าอืมบ่แมงดอกอืม ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องฟังนะลูกนะ ไม่ได้บีบบังคับใคร การที่คนจะมาเชื่อมาศรัทธามันอยู่ที่จิตมันอยู่ที่ใจของ คนใดคนหนึ่งอืม ของคนนั้นของคนที่เขาศรัทธามันจะเกิดบารมีเกิดขึ้นแล้วลูกเด้อ ในเมื่อเราหมดศรัทธาเราไม่เชื่อถือ ถึงจะพูดยังไงอืมเห็นตัวเลขปานใดก็เอาไม่ได้ เอาไม่ได้เพราะอะไร เพราะเข้าเสื่อมศรัทธาแล้วเราไม่เชื่อจึงแล้วก็ดูหมิ่นอืม นี่ล่ะ คนเฮามันอยู่ที่การปฏิบัติตัวแล้วลูกเด้อเพราะฉะนั้นให้ลูกหลาน จงพินิจพิจารณาถึงได้เกิดขึ้น อันใดควรอันใดบ่ควร อันใดสมควรคือคืออันใดสมควรคือบ่คืออันใดสมควรคือเว้า อันใดคือสมควรคือบ่เว้าอืมเพราะว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์พูดแล้วเออ คืนคำบ่ได้แล้วลูกเด้อเว้าไปแล้วมันเสียนะลูกนะพูดไปแล้วมันเสียหมาคุณนี่เขาเออเสียหมาได้
เชื่อมา
ไม่ได้เสียไก่ได้เสียหมาได้เว้าไปแล้วนะนะอืมมันเป็นการทานพ่อฉะนั้น ลูกร้านคือเบาอึ้งยังเฮ็ดอึ้งยังคือคือพิจารณาคำเบาคำจาแต่ของเอาจะเบาเรื่องแล้วพอพังพอทั้งมาค่ะอืมอ่ะเบาช้าๆก็ได้เนาะลูกเนาะอืม เพราะฉะนั้น ลูกร้านคันอยากได้ดี อยากเจริญก้าวหน้าอืม อยากทำบุญทำทานไปเรื่อยๆอืม จงพินิจพิจารณาอย่าโลภมากเดี๋ยวรากมันจะหาย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเดินเรียกพินิจพิจารณาว่าใช้ทางที่เฮาเดินมันถูกต้องไหม แล้วพาไปลงนรกไหมหรือจะพาขึ้นสวรรค์เออ บาปกรรมทุกคนมือกรรมเว้นทุกคนมือเป็นงั้นกูเคยบุญเป็นงั้นกูคือทุกข์ขึ้นไง ใช้กรรมไงลูก เราใช้กรรมอดีตชาติไม่มีใครอยากรู้ใช่ไหมเราทำอะไรผิดพลาดมาเออเข้าคืออีงั้งมาว่ามันธรรมดา บาปนะช้าหดช้ากันเกิดมาชาตินี้ บางคนเพิ่นก็ให้เกิดมาใช้กรรมไม่ชาตินี้เข้าใจว่า
ครับ
เออหูน้าตาบอดเออแขนขาราแขนขาร่อนอืมโช่งขี่โช่งเงียวก็เป็นเพราะบาปเป็นเพราะกรรมเวรของเราที่เคยสร้างมา เออเฮาได้มารับใช้ตอนเกิดเป็นมนุษย์เข้าใจว่าลูก
ครับ
เออเราเกิดเป็นมนุษย์เราต้องมาใช้กรรมถ้าไม่ใช้กรรมชาตินี้เราก็ไปใช้กรรมอยู่เมืองนรกอีก ในเมื่อเฮาได้เกิดเป็นมนุษย์ อืมไม่ขออ้างนะเกิดเป็นมนุษย์เพิ่นให้มาทำความเพียรนะลูกเด้อให้มาปฏิบัติจิตให้มาปฏิบัติใจ ให้มาแก้ตัวคำว่าแก้ตัวคืองั้นตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ชาติก่อนเฮาหลงคิดใช่ไหมลูกอืม
ใช่
ชาตินี้อืมเรามีครูบาอาจารย์แนะนำไปทางที่ถูกต้อง เข้ากับสมควรคือพิจารณา เออกรรมเวรมือจริงบางคนก็บวชล้างบาปล้างกรรมอันมือกรรมเก่าเนาะ ทุกคนเกิดมาใช้กรรมแล้วลูกเด้อ เพราะฉะนั้นบางคนใช้กรรมเมื่ออืมจังได้เสวยทุกข์ บางคนเสวยทุกข์จังใช้กรรมวันสุดท้ายอืมแต่ว่ามันอยู่ที่การปฏิบัติตนคือเก่าเนาะลูกเนาะ เออคิดดีทำดี เดี๋ยวบารมีก็จะเกิดอย่าไปคิดร้ายกับคนเด้อลูกเด้ออย่าไปอาฆาตมาตร้ายกับผู้ใดอืมมันเป็นทุกข์ตกนรกทั้งเป็นจิตใจเข้ากะบ่ชดบ่ชื่นมือแต่จิตตกต่ำไปเรื่อย ปล่อยให้ม่านมาขอบงำจะคล้องอืมเคยจังได้กะบ่ได้คิดดีถ้าเราคิดดีทำดีสักอย่าง มันก็เข้ามาผจญเราไม่ได้นะลูกนะจำไว้นะลูกเด้ออ้าวสมควรกินน้ำมะพร้าวได้แล้ว
ครับ
อืม
สาธุสาธุ
อืมน่าละ อ่ะฟังเอาแล้วลูกเด้อ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
บายบายเนี่ยอืม ขายกระถูกคือขายอืม
ถูกถูกถูก
เออเอาเอาก็คือเอาก็คือเดี๋ยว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 เขาถึงไปเรียกใครคือวัดก็ได้ ไม่มีปัญหาหรอกอืมไม่ยากอืมเนาะ
ครับพ่อ
อืมได้คือเก่าให้คือให้ก็ได้คือเก่าเนาะเนาะ
ครับปู่
เอาให้ลูกหลานมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้ สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานขอให้เจริญก้าวหน้า ขอให้ลูกหลานเฮงเฮงรวยรวยทุกคนนะลูกนะ
สาธุสาธุ
อาเจริญเจริญลูก
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางที่ทั้งช่องทั้งหอค่ะได้ ขึ้น ค่ะ ขึ้นหอมื้อเช้านี้เนาะค่ะ ก็เป็นวันที่ หกตุลาคมค่ะก่อนจะออกไปวัดป่าโนนจำปาค่ะ ตัวเลขของปู่ตาเราก็จะมีอยู่เบอร์รองเท้าเนาะค่ะเก้า เก้าสิบค่ะแล้วก็เบอร์จริงๆที่ซื้อมาก็คือสี่หกค่ะ ปู่ก็ว่าอายุปู่ตายังหนุ่มๆอยู่เนาะค่ะสิบสี่ สิบห้า สิบหกค่ะ ก็พิจารณาเบิ่งค่ะปู่ให้ค่าน้ำมันยิ้มเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะสิเอารองเท้าไปไว้ดอนปู่ตาก็คือปู่ให้ค่าน้ำมันก็หกสองเก้าสี่ค่ะ ค่ะพิจารณาเบิ่งค่ะมักตัวใดชอบตัวใดพี่น้องเฮาจังลงทุนเนาะค่ะ ส่วนสองทุ่มครึ่งค่ะจังมาติดตามคลิปอีกก็ได้เนาะค่ะเพื่อลืมค่ะ ปู่ก็จะเอาม้าแดงไปเนาะค่ะจะไปซื้อไก่น้ำนั่งเขียวไก่เก้าตัวตัวละเจ็ดสิบบาทเนาะค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอ้พารวยเนาะค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้โชคๆมันๆลำๆรวยๆเนาะค่ะสวัสดีค่ะ